นย่างยังไงอะเนื้อไม่แห้งเลยต่อไปก็ไส้กรอกพันเบคอนลงไปเยอะๆน้ำจิ้มอร่อยดียันไส้กรอก
เนื้อ ต่อ จุ่ม เออ
เหนื่อยไหมคะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ จะกินได้หรือยังคะเอาแบบเกรียมๆแต่ข้างในยังจุยซี่อยู่นะคะมากปะ
ได้แล้วได้แล้วเว้ย
ว่าแต่ใส่ถาดกี่ก้อน
ทำไมไวเวอร์อย่างนั้นล่ะคะ
ได้มาแล้วร้อนๆเลย
พอเสร็จแล้วพี่เขาก็ทำข้าวโพดชีสต่อให้เลยแล้วอย่าเพื่อนยังเอาข้าวโพดปิ้งมา
มีข้าวโพดชีส เสร็จเรียบร้อยจะบอกว่าหอมมาก
อันนี้ยังไม่ทั้งหมดนะ
สมมุติแค่นี้เลยค่ะสามสามสามก็คุ้มมากแล้ว
แล้วราคานี้คือรวมน้ำทุกอย่างแล้วนะ
มาดูต่อกันว่าจะมีอะไรกินอีกหมูย่างมาแล้ว
บ้าง หมูจานนี้เขาจะไปย่างให้หน้าร้านนะคะ
รวมถึงหนังหมูด้วยครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่เชอรี่กินหนังหมู
ครั้ง เชอรี่เคยเห็นแต่ในซีรีส์
ยังคิดอยู่เลยว่ามันกินได้หรอ
เฮ้ยกึบกับตอนแรกเชอรี่คิดว่ามันจะเหนียวเหนียว
ว้า เหมือนหนังกระติกอะไรอย่างนี้
กินร้อนโคตรอร่อยอ่ะ
ต่อไปก็คือพริกหนุ่มพันเบคอนนี้น้ำจิ้มดีจริงๆนะโพชีสร้อนน้อยลงแล้วมากินกันทั้งหอมทั้งยืดนะ
ร้าน เขา ทั้ง ขอ
อนุญาตไม่เล่นคลิปนะเพราะอยากให้เห็นความยืด
คะ หอมเตะจมูกมาก่อนเลย
เอ๊ะเขาใส่อะไรมาด้วยอ่ะมันครีมครีมนมนมด้วยนะ
แล้วคือความ